อาณาจักรออตโตมันเนี่ยมีคนหมายปอง แต่ว่าอาณาจักรออตโตมันตอนที่แข็งแกร่งมันไม่มีใครสามารถที่จะ ยกพลแล้วก็เข้าไปยึดได้ง่าย ๆ จนกระทั่งมันเกิดการเสื่อมจากภายใน อาณาจักรออตโตมันเนี่ยไม่ใช่ว่าข้างนอกรุกรานจนข้างในอ่อนแอ แต่มันเป็นกลับกันคือข้างในอ่อนแอก่อน แล้วข้างนอกจึงสบโอกาสเข้าไปรุกราน ซึ่งจะเป็นผลทำให้เกิดรัฐยิวรัฐอิสราเอลขึ้นมา ต่อไปในภายภาคหน้า เรื่องนี้เกี่ยวข้องโดยตรงเลย ซึ่งอาณาจักรออตโตมันทำไมถามว่าทำไมถึงเสื่อมคำตอบแบบง่ายๆ แบบกำปั้นทุบดินก็คือมันเกิดการทุจริตคอร์รัปชันอย่างหนัก ซึ่งการทุจริตคอร์รัปชันอย่างหนักเนี่ยเกิดขึ้นไม่ใช่ช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นแต่มันกัดกินเวลามาเป็นระยะเวลายาวนาน จากรุ่นสู่รุ่น จนพระคลังร่อยหรอ จนประชาชนอ่อนแอ ซึ่งในมุมของมุสลิมก็คือจุดเริ่มต้นของการฉ้อราษฎร์บังหลวงก็คือเกิดจากการที่ ผู้คนเนี่ยมันขาดคุณธรรมในใจ การเข้าใจศาสนาอย่างไม่ถูกต้อง การไปจำกัดสิทธิของผู้ที่รู้ศาสนา แล้วยกเอาผู้ที่ไม่รู้ศาสนาจริง มาเป็นผู้ให้คำปรึกษา เมื่อคุณฟังเสียงของผู้ที่ไม่ใช่ผู้รู้ทางศาสนาเนี่ยเขาก็จะแนะนำไปในทางผิดๆ ผู้ปกครองก็หลงผิด ประชาชนก็หลงผิด ทีนี้การเสื่อมมันก็เกิดขึ้นจากทุกภาคส่วนทุกระดับในสังคม